หมายลอกฝั่งเดียวครับลอกแถบนี้ครับ แถบนี้ไม่ลอกปลาอยู่แถบนู้นหมดแน่นอนครับ ผมขี่รถผ่านไม่มีปลาอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ นี่ส่วนลมแรงมาก ฟู เดี๋ยวมันขึ้นถนนเลย สวย ไปแล้ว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 นี่ไงส่งแล้วผม เต็มเต็มแล้วผม เต็มปากเต็มคำแล้วแอร์ไลน์เด็กตกปลาสีเหลืองนะตัวนี้ นี่ครับกัดง่ายนะผมใส่ป๊อกป๊อกครับ วัดเต็มเต็มข้อครับส่งยาวๆนะครับวัดเต็มเต็มข้อเต็มปากเต็มคำโอเคครับผมฝากติดตามผลงานนะครับผมกับแอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับสุดยอดจริงครับผม